สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้นะคะก็ได้มาพบกับคุณครูในรายวิชาศักยภาพวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะเด็กๆรู้จักไหมคะคำว่าพืชดอกและพืชไม่มีดอก เคยได้ยินไหมคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานเรียนกันมาหรือยัง ค่ะในส่วนนี้คุณครูจะขอทบทวนให้นักเรียนนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าพืชดอกและพืชไม่มีดอกจะเป็นยังไงกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคำว่าพืชกันก่อนนะคะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้และเคลื่อนที่ไม่ได้พืชนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือพืชมีดอกและก็พืชไม่มีดอกค่ะ หนึ่ง พืชไม่มีดอกคือพืชไม่มีดอกในการสืบพันธุ์ไม่มีเมล็ดพืชกลุ่มนี้มีจำนวนไม่มากเท่ากับพืชมีดอกเช่นมอสเฟิร์นสนปรุงผักกูดผักแว่นชายผ้าสีดาเห็นไหมคะอันนี้เป็นต้นปรงนะคะอันนี้ก็คือมอสและก็อันนี้ก็คือเฟิร์นนะคะ สอง พืชมีดอกคือพืชที่ใช้ดอกในการสืบพันธุ์มีเมล็ดซึ่งจัดเป็นพืชส่วนใหญ่เช่นกุหลาบมะเขืออ้อย อันนี้ก็คือต้นกุหลาบต้นมะเขือและก็อ้อยนะคะและก็ยังมี อีก เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะอย่างเช่นต้นมะลินะคะดาวเรืองใช่ไหมคะแถวบ้านนักเรียนปลูก พืชอะไรกันบ้างคะที่เป็นพืชที่มีดอก ต่อไปเลย พืชดอกสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะลักษณะเส้นใบเส้นใบแบบขนาน มีข้อปล้องชัดเจนนะคะจำนวนใบเลี้ยงหนึ่งใบเลี้ยงไม่สะสมอาหารที่ใบเลี้ยงแต่สะสมอาหารไว้ที่เนื้อเยื่อเอนโดสเปิร์ม ระบบรากจะเป็นระบบรากฝอยจำนวนกลีบดอกสามหรือทวีคูณของสามคำว่าทวีคูณก็คือเพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองใช่ไหมคะลักษณะท่อลำเลียงกระจายเป็นกลุ่มอยู่ทั่วลำต้นอันนี้ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะเด็กๆต่อไปค่ะพืชใบเลี้ยงคู่ลักษณะเส้นใบเส้นใบแบบรากแห ลักษณะข้อป้องมีข้อป้องไม่ชัดเจนจำนวนใบเลี้ยงสองใบเลี้ยงไม่สะสมอาหารที่ใบเลี้ยงระบบรากอันนี้จะเป็นระบบของรากแก้วนะคะจำนวนกลีบจะมี สี่ถึงห้า กลีบหรือทวีคูณของ สี่ถึงห้า นะคะถ้าไม่มีสี่ก็จะเป็นแปดเป็นสิบสองคำว่าทวีคูณก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเด็กๆลักษณะท่อลำเลียงเรียงเป็นวงกลมรอบลำต้น ท่อลำเลียงอาหารโฟเอมอยู่ด้านนอกท่อลำเลียงน้ำไซเลมจะอยู่ ด้านในนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่ให้นักเรียนได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เรื่องแรกที่เราจะเปรียบเทียบกันก็คือจำนวนใบเลี้ยงนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่จำนวนใบเลี้ยงจะมีสองใบ เห็นไหมคะ เมื่อต้นพืช เจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นกล้าเล็กๆ นักเรียนจะเห็นว่าเขามีใบเลี้ยงสองใบแสดงว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีใบเลี้ยงเพียงหนึ่งใบ เห็นไหมคะ จากภาพนะคะ ก็คือเป็นต้นกล้าอ่อนใช่ไหมคะ ต้นของพืชเจริญเติบโตขึ้นมา ก็จะมีใบเลี้ยงเพียงใบเดียว อันนี้สังเกตได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อแตกต่างที่สองก็คือลักษณะเส้นใบนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่ เส้นใบแบบรากแห ร่างแหนะคะ ขออภัยค่ะ จะมีเส้นใบแบบร่างแหนะคะ คำว่าเส้นใบแบบร่างแหก็คือเส้นใบเนี่ยจะแตกแขนงเป็นแพออกไปทั่วใบเลยนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เส้นใบแบบขนาน เห็นไหมคะเด็กๆ อันนี้ก็คือขนานยาวๆยาวๆยาวๆขนานกันไปนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะของข้อป้องนะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่จะมีข้อป้องที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่มีข้อป้องเลยก็ได้นะคะ ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีข้อป้องที่ชัดเจน เห็นไหมคะ อย่างเช่นไผ่ อันนี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่าข้อป้องนะคะ ต่อไปค่ะ ระบบรากนะคะ ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีรากแก้ว คำว่ารากแก้วก็คือรากที่ใหญ่ๆ ยาวลงไปในดินเพื่อหาอาหารดูดน้ำแร่ธาตุนั่นเองนะคะ ถ้าต้นพืชชนิดใดมีรากแก้วที่ยาว ต้นพืชนั้นจะเจริญเติบโตได้ดีและสูงนะคะ ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ระบบรากก็จะเป็นรากฝอยนะคะ รากนี้ก็คือจะมีขนาดเท่ากันหมดเลย ต่อไปค่ะจำนวนกลีบดอกนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่จะมีกลีบดอก สี่ถึงห้า กลีบนะคะ นี่เราลองนับกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือทวี สี่ถึงห้า นะคะ หรืออาจจะเป็น หก เจ็ด แปด ก็ได้นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปพืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีกลีบดอก สาม หรือทวี สาม เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม หรือทวี สาม คำว่าทวีก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก สาม ก็เป็น หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังตัวอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะท่อลำเลียงนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ท่อลำเลียงเป็นระเบียบ จะเรียงตัวกันเป็นระเบียบเลยนะคะ ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ท่อลำเลียงของเขาเนี่ยจะกระจายกันอยู่ไปทั่วไม่เป็นระเบียบนะคะ สังเกตได้จากภาพ เด็กๆสังเกตจากสองภาพนี้นะคะ มีความแตกต่างกัน ทีนี้จบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่ หรือพืชดอกและพืชไม่มีดอกของเรานั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะ ในท้ายบทของเราคุณครูก็มีแบบฝึกหัดใบงานเรื่องพืชดอกและพืชไม่มีดอกนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาพืชที่กำหนดให้ และจำแนกพืชดังกล่าวออกเป็นพืชมีดอกหรือพืชไม่มีดอกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขากำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ อันแรกเลย กุหลาบ เฟิร์น จอก เด็กๆรู้จักจอกไหมคะ จอกอันนี้เป็นพืช พืชที่อยู่ในไหนคะลูก ที่อยู่ในน้ำนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจอกแหนนั่นเองใช่ไหมคะ บัว ชวนชม แหนแดง อันนี้ก็จะใกล้ๆคำว่าจอกกับแหนแดงจะใกล้ๆกันนะคะ ดาวเรือง สาวน้อยปะแป้ง บานเย็น พลูด่าง ปรง ทานตะวัน มอส มะลิ สาหร่าย กล้วยไม้ ผักแว่น ชบา นะคะ อันนี้ก็คือ พืชที่เขากำหนดมาให้ ค่ะ หลังจากที่เราดูพืชที่เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำพืชที่เขากำหนดมาให้นะคะ ในสี่เหลี่ยมตารางสีม่วงเนี้ยเอามาแยกเป็นพืชดอกและพืชไม่มีดอกนะคะ โดยแยกยังไงคะอ่าอย่างเช่นคำแรกก็คือกุหลาบใช่ไหมคะเด็กๆ กุหลาบเป็นพืชมีดอกไหมคะ อ่าแน่นอนค่ะเขามีดอกมีดอกสวยงามด้วยนะคะ นักเรียนก็นำคำว่ากุหลาบมาเขียนลงในช่องอ่าข้างล่างพืชมีดอกนะคะ แค่นี้เองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะเด็กๆทำได้ไหมคะ อ่าน่าจะทำได้นะคะอ่าทีนี้ใบงานนะคะลูกใบงานนี้เด็กๆใครมีเครื่องปริ้นอ่าเด็กๆจะปริ้นออกมาเลยก็ได้นะคะปริ้นออกมาทำเลยก็ได้ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงานนะคะลูกเขียนลงในกระดาษรายงาน ภาพประกอบเนี่ย อ่าไม่ต้องวาดก็ได้นะคะ หรือใครอยากวาดตกแต่งให้สวยงามค่ะครูหนูจะวาดก็ได้นะคะอ่าทีนี้พอทำใบงานเสร็จแล้วนักเรียนนะคะ เขียนชื่อ เลขที่ชั้น และก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปภาพใบงานของเราที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ แล้วก็บันทึกลงในอัลบั้มที่คุณครูจะสร้างขึ้น ในแต่ละบทของเรานะคะแล้วทีนี้คุณครูก็จะไปตรวจงานตามงานของเด็กในอัลบั้มนั้นๆนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ให้ชัดเจนด้วย ถ้าใครลืมเดี๋ยว สำหรับพืชนะคะสำหรับพืชมีดอกและพืชไม่มีดอก คุณครูก็ได้อธิบายจบลงไปแล้วนะคะ รวมถึงการทำใบงานของเราด้วยนะคะ เด็กๆเด็กๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถเปิดคลิปวิดีโอดูย้อนหลังได้นะคะ และก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เวลาที่เหลืออยู่คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่มีงานค้างเนาะ เดี๋ยวชั่วโมงนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ